สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าสกินฟรี กลับมาเล่นกับเพื่อนนะครับไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้าง แล้วก็วิธีการรับสกินจากในกิจกรรมนี้นะครับด้วยตัวคนเดียวนั่นเองนะครับ วันนี้ TMC มีคำตอบ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่รับสกินไม่ได้หลังจากทำกิจกรรมไปเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็พอกดรับสกินแล้วสกินไม่อยู่ในกล่องข้อความมันเกิดจากอะไรและมีวิธีการแก้ยังไงวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่นะครับ 16 เดือน 4 เอ้าเริ่มแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยชิบหายละสกินฟรีทำไมผมเพิ่งขึ้นวันนี้วะ วันนี้วันที่ 17 ไม่ใช่เหรอทุกคนใช่ไหมวันที่ 7 นะครับโอเคสำหรับคน ที่เปิดเข้าเกมใหม่นะไม่ใช่คุณเลือก1 skin นะครับคุณดูคุณสามารถ refresh ได้สูงสุด 10 ครั้งเลยนะครับก็กด refresh ฟรีไปนะส่วนผมแนะนำเป็น skin ที่ไม่มีใน Valor Pass นะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มความ rare ไปอีกนะครับนี่ โดยอันนี้เนี่ยเป็นรหัสรองผมนะทุกคนผมก็จะรีให้ดูเล่นๆแล้วกันนะ ว่ามันมี skin ไหนบ้างนะครับผมให้ดูเล่นๆนะให้ดูเล่น ดูมี skin ดังนี้นะทุกคนดูนะ ดังนี้เลยครับผมนี่ refresh ฟรีโอมงโอเมนโตนะครับผมก็ถ้าแนะนำก็น่าจะเป็นโอเมนนะตอนนี้ โอเมน rare สุดแล้วครับผม โอเมนยังคงเป็นโอเมนอยู่ฮะนี่โอเมน rare สุด refresh ปีก โอ้โหแต่ skin เกลือจริงไม่ค่อยมี skin สวยๆเลย คือรหัสหลักผมมาได้เป็น <coughs> เฮ้ยนี่มีคิล่ารีเจนนะครับผมรหัสหลักผมมาได้เป็นมาลอดนะครับคูปองไม่พอ วันนี้ทุกคนก็สำหรับ skin คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้นะครับให้ทุกคนดู skin เล่นๆเฉยๆนะโอเคสำหรับวิธีการทำกิจกรรมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นรหัสหลักแล้วค่อยแสดงวิธีทำให้ดูแล้วกันนะครับว่ารหัสหลักมันเล่นจังใดนะฮะนี่แล้วเชื่อมอย่างไวดูดฟรึบดูดฟรึบนี่เชื่อมเฟซแบบไวทันใจนะครับก็ตั้งแต่เมื่อวันที่เท่าไหร่16นะครับ GM ไม่ได้มีการ login แบบเฟซอีกต่อไปแล้วนะคือสรุปสั้นๆง่ายๆคือ สำหรับใครที่สมัครมี Facebook ใหม่แล้วจะสมัครมาเชื่อมกับROV ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับโอเคผมก็ทำการเลือก skin มาหลอดไปแล้วกันนะครับกดยืนยันเลยเพราะว่าเมื่อกี้รู้แล้วว่า skin มันเกินเสร็จแล้วขนาดไหนนะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับโดยเราสามารถกดหาเบาะแสได้นะครับเพื่อการลดคะแนนนั่นเองนะครับนี่พอลดเบาะแสถึงจำนวนที่กำหนดมันสามารถเลือกได้นะครับว่า ว่าจะเปิดอันไหนนะครับมันจะสุ่มจืดได้10แต้มนะครับนี่ดังนี้เลยนะเสร็จแล้ววิธีการลดเบาะแสนะครับก็คือจากการทำภารกิจเพื่อหาเบาะแสนี่แหละนะครับนี่กดหาเบาะแสไปเรื่อยนะครับโดยการที่เราจะหาเบาะแสได้ก็ต้องทำภารกิจเนาะทั้งแบบช่วยเพื่อนแล้วก็ login ทุกวันเข้าร่วมกิจกรรมครั้งแรกอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนหาเบาะแสเนี่ยเยอะมากที่สุดนะครับก็คือการกดไปที่นี่ครับผม กดไปที่ชวนเพื่อนมาหาเบาะแสนะครับดูแต่ละเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าเพื่อนแต่ละคนสามารถลดเบาะแสได้เท่าไหร่นะครับยิ่งเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเกมมานานๆเนี่ยยิ่งได้ลดเบาะแสเยอะนะอย่างเช่นผมมี ID รองเยอะนี่นะครับก็กดไปที่คัดลอกโค้ดแล้วก็ ช่วยตามหาเบาะแสได้นะครับสำหรับใครที่ ชอบกดคนเดียวนะผมอยากจะบอกนะครับว่าคะแนนเนี่ยมันไม่ถึงนะทุกคนมันจะขาดคะแนนประมาณ 200ถึง300 แต้มนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยที่กินเป็นกิจกรรมแนวเนี้ยผมก็ลองทำการพิสูจน์แล้วนะครับก็คือไม่พอนะต้องใช้เพื่อนอย่างน้อยเนี่ย ประมาณคน2คนนะครับกดให้ทุกวันคนเดียวก็พอละมีเพื่อนมีรหัสรองเรารหัสหนึ่งอ่ะที่แบบว่า ไม่ได้เข้าเกมนานๆแล้วมากดให้ทุกวันก็จะสามารถที่จะช่วยลดได้เลยนะครับคือไม่สามารถที่จะกดด้วยได้ตัวคนเดียวจนเสร็จอ่ะผมลองละคือลองจนถึงแบบหมดเวลาเลยก็คือเกือบหมดเวลาเหลือวันสุดท้ายผมค่อยมากดใช้รหัสรองผมกดนะครับโอเคสำหรับวิธีการทำกิจกรรมก็จะง่ายเดียวประมาณนี้ทุกคนแล้วก็สำหรับใครเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการที่จะ รับ skin ที่เราเลือกมาด้วยตัวคนเดียวนะครับวิธีเดียวที่สามารถทำได้ก็คือ1คือคุณต้องมีรหัสรองนะครับรหัสรองนี่คือเอาสักประมาณเวลเล่นคือคุณต้องสร้างรหัสใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยแล้วก็เส้นเล่นให้จนถึงเวล20แต่แล้วคุณก็อยากเข้าเกมมาอีกนะครับพอมีกิจกรรมแบบนี้คุณค่อยเข้าไป login แล้วกดคัดลอกโค้ดให้คุณกดคัดลอกโค้ดให้ตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการรับ skin ด้วยตัวคนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับโดยผมเนี่ยมีรหัสรองประมาณ 4-5 ID เลยเพื่อทำกิจกรรมแบบนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะครับฉะนั้นผมจะบอกตลอดนะให้เริ่มตอนนี้เลยทุกคนเพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวก็มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับคุณจะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาใครไม่ต้องไปคัดลอกโค้ดใส่ไปใน TikTok หรือว่าใส่ไปในYouTube ใครนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยง่ายสุดนะครับคุณได้พึ่งตัวเองเลยจบๆเพราะว่าสมมติคุณกรอกไปเนี่ยใส่คอมเมนต์ไปในคลิป TikTok ใครเนี่ยคุณเชื่อผมไม่มีใครกดให้คุณหรอก <laughs> เชื่อผมนะครับไม่มีใครกดให้คุณหรอกนะครับประมาณนี้ทุกคนแล้วสำหรับใครนะครับที่ทำภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่สามารถรับ skin ได้สมมติทำภารกิจเสร็จแล้วมันขึ้นหน้านี้ใช่ปะแล้วมันให้คุณกดรับ skin แล้วคุณกดรับ skin เสร็จปุ๊บมันไม่ขึ้นตรงกล่องข้อความตรงนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับให้คุณทำการ กด รับกดทั้งหมดก่อนแล้วกดรับลบข้อความเสร็จปุ๊บถ้ามันยังไม่ขึ้นไม่ต้องซีเรียสนะผมพอเวลามันหมดกิจกรรมไปแล้วเนี่ย ของรางวัลนะครับจะถูกเด้งมาที่กล่องการคลังอัตโนมัติเลยนะครับแต่ฟังผมไม่จบนะแต่คุณก็ต้องลบของในกล่องข้อความออกเยอะๆด้วยนะครับถ้าถามว่าพี่ครับแล้วถ้าผมจะสามารถ ลบกล่องข้อความยังไงได้บ้างพี่ก็พวกนี้นะผมเนี่ยของพวกเนี้ยของที่มันดูไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะอะไรที่มันเยอะๆเนี่ยสามารถลบไปได้เลยนะครับผมก็เนี่ยลองลบไปดูหรือว่าสมมุติใครแบบว่ากลัวจริงๆนะก็ ขายพวกเอฟเฟกต์ warp นะครับหรือว่าเอฟเฟกต์ skin ก็ได้นะสำหรับผมเนี่ยมีฮีโร่เยอะแล้ว ผมก็จะมาลบพวกนี้แทนนะครับผมเนี่ยพวกบัตรเช่าฮีโร่หรือบัตรเช่า skin ที่ผมมีแล้วอะไรพวกเนี้ยผมก็จะกดแทนนะครับ นี่มันไล่กดเลยนะ สำหรับ skin กากๆก็จะกดไปในนี้ของตัวเรน skin เนี้ยก็กากผมก็กดเลย นะฮะนี่เลย แล้วว่า skin ของเตียวเซียนนี้ก็ได้นะครับผมนี่แล้วไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่รับ skin ไม่ได้ไม่ต้องกระตกกระตากไป เดี๋ยวพอเวลามันหมดกิจกรรมปุ๊บมันจะเด้งมาในคลัง แต่ว่าการที่มันของรางวัลจะเด้งมาที่คลังได้ คุณก็ต้องทำการที่ต้องเคลียร์คลังให้เรียบร้อยนะบางคนไม่ได้เคลียร์คลังเลยนะครับแต่รับของทีต้องมานั่งลบกล่องข้อความนะครับก็คือเซ็งมาก <laughs> ผมก็เป็นเหมือนกันนะ ผมเพิ่งนั่งลบมานะก็เพิ่งเรียกได้ว่า เพิ่งไอ้นี่เลยนะทุกคน โอเควันนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะ ก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมมันมาตั้งแต่วันไหนเมื่อวานผมก็นั่ง refresh อยู่ ไม่มาแต่ว่ามันขึ้นมาวันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรละกันนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ถ้าสมมติคลิปนี้ถูกใจใครก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการเล่นเกมลงในช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างแล้วก็สิ้นเดือนนี้เราจะมีการแจก Valor Pass กันนะแต่ไม่รู้จะแจก Valor Pass ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า <coughs> ต้องดูอีกทีแล้วว่ามันแจกได้หรือเปล่านะผมคูปองอะอยู่กับผมมีครบอยู่แล้วแหละไอ้เกิน300อยู่แล้วแต่ว่ามันจะแจกได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันสวัสดีคุณคิโลคุงด้วยนะครับผม30ปกคลิปตึงๆมันไม่มีรูปแล้วสวัสดีคุณสกายนะครับสวัสดีคุณซินเอ็นนิโอนะครับผมสวัสดีคุณอาร์โทเรียสวัสดีคุณนินาทูโนแล้วก็สวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับ สำหรับคนที่ เดี๋ยวผมดูรายชื่อคุณไทยสกายได้มีชื่อแน่นอนนะคุณนินาทูโนยังไม่มีนะครับโอ้โห คุณอาร์โทเรียนี่มีอยู่แล้วนะครับมานานมาก450ดวงเยอะมากสวัสดีคุณซินิโนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า refresh นะทุกคนคุณสกายจะมี2ชื่อนะครับคุณคิโรคุงเนี่ย ขาดอีกนิดเดียวแล้วกันอีกรอบคุณคิโรคุงอาจจะเป็น Valor Pass รอบหน้าเลยนะครับอาจจะเป็น Valor Pass รอบหน้าเนาะเพราะว่าอาจจะไม่ทันนะหรือว่าทันวะ ผมให้สักถ้าสมมติถึง150ผมแจกให้เลยอีก40ดวงเนี่ย <laughs> อีก40ดวงทันปะวะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสมมติแบบว่าสัก140 150เดี๋ยวอนุโลมให้แล้วกันนะสมมติสมัครสมาชิกต่ออ่ะผมสมัครสมาชิกต่อใจถึง140 150ให้มีชื่อในการสุ่มเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็สำหรับใครดูคลิปจบความไม่แน่นอนนะครับ2 3วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันครับผมบ๊ายบายแล้วก็ แค่นี้แหละ <laughs> บ๊ายบายครับผม เฮ้ยคุณสกายลืมไปคุณสกายมี2 ID นะครับผมไม่ได้ชื่อนะคุณสกายจะมี2ชื่อในการสุ่มนะครับไปเจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย